ฝ่ายหญิงครับ ทำไมดิจ๊ะ ต่อเดี๋ยวเกล้ากระหม่อมจะพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้เอง พี่ทองจะคุยกับเขา ครับ <coughs> คุยกันได้รู้เรื่องนะต่อเดี๋ยว ชื่อ อะไรหรือแม่ควันตาเนื้อคลอย อยากถามสาวน้อยแม่เนื้อคลอยชื่อไรขวัญตา ได้เจอกับพี่ ตรงนี้ได้มาสบตา อยากจะถามน้องว่า กานดาอยู่ไหนกันน้อง อยากจะถาม น้องรามอยู่นครศรี อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่ไหนเนื้อทอง อยากถามแก้วตา กานดาแม่นวลละอองอยากจะถามเนื้อทองบ้านน้องอยู่ไหนกานดา อยู่ที่ชนหรือนาบนอยู่ลานสกา อยู่ท่าศาลาหรือว่าตรงสงสามวัย ได้เจอกับพี่ ตรงนี้ก็สบายใจ อยากพาแม่นายาย ไปเที่ยวกับพี่สักที ไป ไหมแม่ควันตาอย่าเจ็บ มิ่งมิดน้องไป ไปเที่ยวกับพี่ เล่นน้ำทะเล น้องนางสนุกอย่างดี ไปท่าศาลาคนดีหรือนารีจะไปสาบัว พี่จะให้แม่กานดาคิวว่า เล่นน้ำใจงาดพี่ทองจะคอยตัวนัว จะให้เนื้อเย็น ลงเล่นทะเลสะบัวพี่ทองคอยแม่ตัวนัวตัวนัวอยู่บนหาดทราย พี่ลงเล่นน้ำทะเลไม่ได้ ก็เพราะวานลายวานลายจังคังทั้งปี ลงไปไม่ได้ก็เพราะว่าลายมันโดนน้ำเล ถ้าคืนลงกับงามเทคนหน้าเหมือนเคคงคันสังคัง หยัดแหมมยึดแต่งกันว่ามึง ไม่ได้เหลืองจ่าดูเบิด ก็ไปคุยกับเขาที่ทองกับการคุยกับผู้หญิงเราจะต้องวางมาตำว่าเรานักธุรกิจ ฮัลโหล ว่า พอกมือตื้อนะครับ โหล ใช่ อ๋อ ที่ไหนอ่ะ อ๋อบอกคุ้งเหรอ นี่เฮียทองเจ้าของบอกคุ้งพูดนะ อะไรนะ เหรอ พวกแกลูกคุ้งลงบ่อยังว่า ยังเลยเหรอ อะไรวะ มึงไม่เห็นลูกคุ้งกันเลยเหรอ ก็ลูกคุ้งที่เฮียซื้อไปไว้อ่ะ ที่ซื้อมาจากภูเก็ตอ่ะ เฮียเอ้ย มึงไม่เห็น แขวนอยู่เขอตัว ลูกกุ้งพุงปลา เอาลงทั้งหมดเลยทั้ง8 บ่อเลยว่า8 บ่อลงลูกกุ้งทั้งหมดก็16 ตัว บ่อทั้งสองตัวบ่อเต่าหลอกได้ แค่นี้นะ เดี๋ยวเฮียจะโทรกลับเข้าไปบ้านว่า <coughs> โหล ไอ้ไรเหล็กตัวจับอกเจ็ดตัวเป็นกดได้จักเบิ้ล พอดีของกูเครื่องนี้เหล็กออกเชียน ใช่กดเหล็กจ้ำตรงตัวบวกกันอ๋อ ว่าต้องออกคาเบนตัวเดียว โหล ที่ไหนอ่ะอ๋อที่บ้านเหรอใครรับสายอ่ะ อ๋ออามเหรอ อามนี่ป้าพานะว่า เจออามนะโลเกตนะ อาม ไม่อยู่เปล่าลูก อะไรนะ ไม่อยู่เปล่า อ๋ออยู่ชั้นบนเหรอ ชั้นที่3เหรอว่า จ้ำจันนาบานเขา จันที่หนึ่งหลักของกูจันที่สองหลักมาแต่วัดอ๋อ จันที่สามหลักของก็บนรถอย่างอุบัติครับ ขอสายแม่หน่อยนะลูกอามกำลังทำอะไรอ่ะ ฮะ อามทำอะไรอ๋อดูหนังสือเหรอ เตรียมตัวสอบเอ็นสถาน เป็นสถาน ฮะ เหรอ ได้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  แล้วป้าก็ซื้อไปให้นะ ดีดีดี ตั้งใจเรียนแล้วป้าจะให้รางวัลเลย ได้เลยขอสายแม่ลูกนะ ฮัลโหลใครอะ ชจิประภาเหรอว่า เจอห้ามนาเมียเล่น นี่เขานะเขาอยู่โพเด็ด ตรงนี้ไม่ได้หลบหรอก ยกโชคมา ค่อยหลบค่อยหลบ เมื่อวานได้ไปงานศพก็หรือเปล่าเอ้า ไม่ได้ไปเหรอ ทำไมไม่ไปอ่ะ ฮะ ฮะ รถเสีย เอ้า แล้วคันเบนซ์น่ะ ว้า คันเบนซ์เป็นไง อะไรวะ ล้อตู้ทั้งสองล้อเลยว้า ล้อตู้นะ แล้วคันบีเอ็ม โซ่หลุด อ๋อ BMX คือกันแล้ว แค่นี้แค่นี้ นะแล้วพาไปซ่อมด้วย ใช้ได้แล้ว ว่า ยังตั้งปีผมสมัยนี้ ตัวแต่จับมือถือมั่งวิทยุมือถือมั่งแต่วิทยุมือถือเดี๋ยวปอก เกิน โบเติบโตงานจบก็ปอกวิทยุ แค่น้อยบ้านเรา อายุตึงกันก็ต้องว่าทางวิทยุ จักเจ้าติมตากันเลยก็ต้อง ตั้งวิทยุ มือถือ โบเติบโตอันว่าเพื่อ แกงงัว06เรียกข้าวเปล่าวอสองเปลี่ยน แกงงัว06เรียกข้าวเปล่าวอสองเปลี่ยน ข้าวเปล่าวอสองวอแปดหรือไม่ ถ้าข้าวเปล่าวอสองวอแปด ให้มาที่โต๊ะที่สองด้วยเปลี่ยน อันโบกกระเจิบโตอันเลย ไอ้ตึง โบเหลาวโบขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่าจางปอกมือตื้อกัน โบนึงอยู่บนปลายโบงอยู่ใต้โคน ปลายเปล่า06เรียกคนเปล่าวอสองเปลี่ยน ปลายเปล่า06เรียกคนเปล่าวอสองเปลี่ยน คนเปล่าวอสองวอแปดหรือไม่ ถ้าคนเปล่าวอสองวอแปดให้เฉียงดูลายที่ทุ่มลงไปแล้วอ่อนหรือแก่เปลี่ยน ยังกันนะ อบอยโบอยู่ใต้โคนเจียงแล้วที่นี่รายงานลบ ปลายเปล่า06จากคนเปล่าวอสอง คนเปล่ารายงานว่าลายที่ทุ่มลงไปแล้วเบ่งวอสองเปลี่ยน ยังกันอยู่นั้น โลเป้นะ ก็ไปคุยกับเขาที่ทองครับ สวัสดีกับคนช่วยครับ สวัสดีครับครับ คือมันปนเนเลยกับผมอยากที่จะตามคุณว่าคุณนี่ รู้จักผมหรือเปล่า ฉันยังไม่รู้จักคุณหรอก เฮ้คุณอย่ารังเกียจนะครับถ้าหากว่าผมอยากที่จะมีความหวังกับคุณว่า เฮ้ พูดภาษาอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ผมพูดภาษากลางได้ไอ้ทอง ทำไม มึงจีบยิ่งแล้วทำไม หัวขี้ไม่ลางที่ใหญ่ ไม่เป็นไร ความรักมันไม่เกี่ยวกับขี้เก่ง ความรักมันไม่เกี่ยวเลยแต่แมงโรมตัวมันเกี่ยว ความรักไม่เกี่ยวกับขี้เค้งไงเปรตบาป คุณครับ แกไม่ต้องมาใช้หน้าใช้ตากับฉันแล้วก็พูดอย่างนั้นหรอก ในเมื่อพวกแกไม่ถอดแก้วแหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้ หน้าที่ของพวกแกก็คือตายอย่างเดียว ออกไปที่อื่นฉันไม่สนใจแกหรอก ไป ไม่ต้องกันไล่กูเลย กูก็จะกูงง ตื้อว่าตัวเองงามหยัดมันกูจะเมา มึงเจอกูแต่แกคนงามกว่าป้าไม่จำดีสักเท่าใด เจอกูตาคนงามมาบอกว่าแกป้าหมดก้าวห้องน้ำใจเล่ได้ ใช่อะ มันปิดตู้ได้กรอนนั่นแหละอ๋อจริง เลยแล่ได้เปลือก ว่าไง การที่พวกแกยอกย้อยอย่างนี้แสดงว่าพวกแก ปฏิเสธการที่จะถอดแก้วแหวนเงินทองให้กับฉันใช่ไหม พวกแกไม่เชื่อฉันใช่ไหม ก็ได้ ในเมื่อพวกแกไม่เชื่อฉัน ฉันจะกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้แกดู ฉันจะทดสอบความสามารถระหว่างพวกแกกับฉัน ทดสอบความสามารถ ใช่ จะต่อสู้เพื่อที่จะให้พวกแกรู้ว่าฉันมีความสามารถจริงๆ ทั้งสี่คนเลย ใช่ สำหรับตัวฉัน ถ้าฉันแพ้ ฉันยอมเป็นทาสฟ้าหญิงตลอดชีวิต แต่ถ้าฟ้าหญิงแพ้ แก้วแหวนเงินทองต้องเป็นของฉัน ตกลง ฉันจะต่อสู้กับขุนชบาไพร สำหรับผู้ชาย ถ้าฉันแพ้ ฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคน แล้วถ้าแกแพ้ล่ะ เราก็ยอมเป็นผัวมึงทั้งสามคนกัน โอ้ย เลยนั้น